เรื่องแรกนะครับ ในรอบ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีคดี การจับกุมบ่อนการพนันเสือมังกร นะครับ ในพื้นที่ของสภ.บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เนื่องจากว่าบ่อนการพนันแห่งนี้นะครับ มีเจ้าของบ่อนการพนันที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะ ที่ชื่อนะครับ นายพจน์นะครับนะหรือเขาเรียกว่า นายหัวพจน์ นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบ่อน ได้เปิดบ่อนการพนันเสือมังกรในพื้นที่ของสภ.บางใหญ่ ที่มี พันตำรวจเอก นะครับ พันตำรวจเอกที่เป็นผู้กำกับสภ.บางใหญ่ นะอดีตผู้กำกับสภ.บางบัวทองนะครับ เป็นผู้กำกับสถานีสภ.บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี อดีตผู้กำกับสภ.บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เคยถูกย้ายไปอยู่ภาคอีสาน มาระยะหนึ่งนะครับ ต่อมาได้มีการ นะครับ โยกย้ายกลับมาอยู่ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้นะครับ ซึ่ง ผู้กำกับคนนี้เนี่ยนะครับ ได้มีการ ได้เลื่อน นะครับ โอ้งานว่าได้คุณทำงานได้ทำคุณงามความดี ในคดีน้องแตงโม โดยเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ที่สามารถช่วยเหลือคดีน้องแตงโมจนประสบความสำเร็จได้นะครับ แล้วก็ได้รางวัลในการแต่งตั้งโยกย้าย จากเดิมถูกย้ายไปอยู่ภาคอีสาน แล้วก็กลับมาอยู่ที่ ภาคหนึ่งนะครับนะแล้วก็ครั้งนี้ก็ได้ดิบได้ดีมาเป็นผู้กำกับสภ.บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นะครับ ซึ่ง ในเรื่องนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อ มีการรับเคลียร์นะครับ รับเคลียร์ให้มีการเปิดบ่อนการพนันของนายพจน์นะซึ่งเป็นเจ้าของบ่อนการพนันเสือมังกรขนาดใหญ่ ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี มีการเคลียร์กัน นะจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ผ่าน โรงพักผ่านภาคผ่าน จังหวัดไป ต่อมานะครับ มีการถูกร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดนนทบุรี แล้วก็มีการ ถูกผู้การจังหวัดนนทบุรีสั่งปิดนะครับ เพื่อ ไม่ให้มีการร้องเรียน นะครับ ซึ่ง เมื่อมีการสั่งปิดไปแล้ว นะครับ นายพจน์เนี่ยนะครับนะ ก็ ถือว่ายังมีตั๋วอยู่ จึงได้มีการเปลี่ยนจุด นะเปลี่ยนจุดไปตั้ง บ่อน อีกที่หนึ่งซึ่ง ก็อ้างตั๋วเก่านะแต่ผู้การจังหวัดนนทบุรีไม่ทราบ นะครับเพราะถือว่าได้มีการสั่งปิดไปแล้ว จึงได้มีการสั่งให้ไปจับกุม เมื่อมีการไปจับกุม ครั้งแรกเลยนะครับ สามารถจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยได้ทั้งสิ้น60กว่าคน นะจับกุมครั้งแรกได้60กว่าคน ผู้กำกับสภ.บางใหญ่ ก็เคลียร์นะครับ เคลียร์เหลือเพียงแค่29คน นะ 29 คนเนี่ยโดยผู้กำกับสภ.บางใหญ่เนี่ย อ้างว่าตัวเองเข้าไปจับกุมเอง โดยที่ บอกกับสื่อมวลชนว่า มีการลักลอบเปิดบ่อนการพนัน นะครับ หลังจากนั้นมา เมื่อมีการลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าผู้กำกับสภ.บางใหญ่ เข้าไปจับกุมได้เพียง 29 คน กรมการปกครอง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ ปกครองจังหวัดนนทบุรี ทราบเรื่อง ว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่ของสภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เพียงแค่ไม่ถึงสัปดาห์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ก็เข้าไปจับกุมบ่อนนายพจน์อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ นำทีมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี แล้วก็เจ้าที่กรมการปกครองของ จังหวัดนนทบุรีเข้าไปจับกุม แต่ด้วยการที่ ให้เกียรติผู้การจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีสภ.บางใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ถูกจับวันเดียวกันนี่แหละบ่อนนายพจน์ที่ถูกจับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา29 คนจาก60กว่าคนเหลือ29 คน ถูกจับเป็นครั้งที่สอง ก็มีผู้กำกับบางใหญ่ไปเสนอหน้าอีก แต่ครั้งนี้จับได้54 คน พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ปรากฏว่า วันนี้ ก็ไม่เห็นผู้กำกับสภ.บางใหญ่ ถูกตั้งกรรมการสอบ5เสือเหมือนกับ ผู้กำกับสภ.ปลายบางที่ถูกจับกุมบ่อนการพนันในลักษณะเดียวกัน แต่ นั้นผู้กำกับสภ.ปลายบางก็ไปจับกุมเช่นเดียวกัน ก็โดนย้าย เข้าประจำสปก.แต่ผู้กำกับสภ.บางใหญ่ ถูกจับบ่อนเดียวกัน2 ครั้ง ในสัปดาห์เดียวกัน โดยผู้การจังหวัดนนทบุรี1 ครั้ง ลดตั๋ว จาก60กว่าคนเหลือ29 คน แล้วก็มาถูกผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีจับกุม54 คน ผมถามว่า บ่อนนายพจน์เนี่ย ถ้าไม่เคลียร์หน้าเสือ ไม่เคลียร์โรงพักเนี่ยไม่เคลียร์สภ.บางใหญ่ หรือเคลียร์ผู้กำกับสภ.บางใหญ่เนี่ย นะ จะเปิดได้อย่างไร ดังนั้นเนี่ย ก็ฝากถึงผู้การนนทบุรี นะครับ พี่ย้ายมาจากชลบุรี และพี่มากิน มาอยู่ถ้ำเสือเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วพี่ปล่อยให้ผู้กำกับสภ.บางใหญ่ถูกจับบ่อน2 ครั้ง ในสัปดาห์เดียวกันและมีการลดผู้ต้องหาจาก60กว่าคนเหลือ29 คน แล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยผู้ว่านำทีมจับเองเนี่ย จับได้54คน ทำไมไม่ตั้งกรรมการสอบวินัยผู้กำกับสภ.บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีหรือว่าผู้กำกับสภ.บางใหญ่เด็กเส้นเส้นใหญ่ หรือเป็นเด็กเส้นของใครหรือเปล่า ถึงอยู่ได้ โดยไม่มีการตั้งกรรมการสอบวินัย เหมือนสภ.ปลายบางจังหวัดนนทบุรี นี่คือตัวอย่างชั้นเลว นะครับที่มีการเลือกปฏิบัติของผู้บังคับบัญชา ระดับสูง ตล.เองก็ไม่ได้สนใจโดยเฉพาะพลตำรวจเอกจิรัฏฐ์พันเพชร ออกกฎสวยหรู วางนโยบายว่าห้ามมีบ่อนการพนัน แล้วจะเป็นไงครับ วันนี้เปิดบ่อน ในจังหวัดนนทบุรีถูกจับได้ภายในสัปดาห์เดียว2 ครั้ง ผมก็ไม่เห็นพลตำรวจเอกจิรัฏฐ์พันเพชรทำอะไร หรือเพราะเกรงใจผู้การจังหวัดนนทบุรี ถือไม่กล้าแตะต้องหรือผู้การจังหวัดนนทบุรีไม่กล้าแตะต้องผู้กำกับสภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เพราะมีผู้ใหญ่ขอมาหรือว่ามีตั๋ว ของใครขอมาหรือเปล่า อันนี้เรื่องปฏิบัติหรือเปล่าที่ผู้กำกับสภ.ปลายบางถูกจับแบบเดียวกันและผู้กำกับสภ.ปลายบางก็ไปจับเช่นเดียวกัน ก็โดนย้ายประจำสปก.แต่นี่ผู้กำกับบางใหญ่ เส้นใหญ่เหลือเกินถูกจับในสัปดาห์เดียวกัน2 ครั้ง บ่อนเดียวกันของนายพจน์ นะไม่รู้จักนายพจน์เดี๋ยวผมพาไปจับให้ก็ได้ว่านายพจน์เป็นใคร นะเป็นลูกน้องใครทำไมถึงเปิดบ่อนในสภ.บางใหญ่ได้ ถูกจับถึง2 ครั้งในสัปดาห์เดียวกันทั้งฝ่ายตำรวจทั้งฝ่ายปกครอง ไม่เห็นฝ่าย ผู้กำกับสภ.บางใหญ่ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยหรือถูกตั้งกรรมการสอบเข้าประจำสปก.แต่อย่างใด ผมต้องบอกว่าอย่าเลือกปฏิบัติ นะ ถ้าท่านเลือกปฏิบัติระวังผู้การจังหวัดนนทบุรีจะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ซะเอง และท่านก็จะมาโกรธคนอื่น เพราะท่านเลือกปฏิบัติผู้กำกับสภ.ปลายบางถูกจับบ่อนการพนันเพิ่งย้ายมาไม่ถึงสัปดาห์ ตั๋วไม่เคลียร์ถึง เมืองนนท์ บอกว่าถูกจับ ใครเป็นเจ้าของบ่อนผมก็รู้ นะที่ปลายบางจังหวัดนนทบุรี และนี่ที่บางใหญ่เนี่ยผมระบุชื่อเลยนายพจน์เนี่ย เป็นเจ้าของบ่อนการพนัน ถูกจับในสัปดาห์เดียวกัน2 ครั้ง60 กว่าคนกับ54 คน ผู้กำกับสวบางใหญ่ไม่เห็นจะโดนอะไรเลย ต้องให้ผมบอกชื่อไหมครับ ว่าผู้กำกับสวบางใหญ่ชื่ออะไรนามสกุลอะไร นะ เดี๋ยวพิมพ์ชื่อให้ก็ได้นะ จะได้รู้กันว่าผู้กำกับสภ.บางใหญ่ชื่ออะไร เมื่อก่อนอยู่สภ.บางบัวทอง ไปอยู่คดีแตงโมได้ดิบได้ดีกันทุกคน ไม่มีใคร ได้ตำแหน่งเล็กๆเลย ชื่อพันตำรวจเอกสิริภพอนุสริผู้กำกับสพ.บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี สัปดาห์เดียวถูกจับบ่อน2 ครั้ง ไม่เห็นผู้การจังหวัดนนทบุรีกล้าตั้งกรรมการสอบ พันตำรวจเอกสิริภพอนุสริเลย หมายความว่ายังไงครับ และบ่อนดอนเมืองก็ยังเปิดเหมือนเดิม นะถูกจับ6 ครั้งวันนี้ก็ยังเปิดเหมือนเดิมบ่อนเมืองดอนเมือง ถามว่าสืบนครบาล ทำอะไรกันอยู่ครับ ปล่อยให้บ่อนดอนเมืองก็ยังเปิด ได้อย่างใหญ่โตมโหฬารทุกวันนี้ หรือจะเอาบ่อนบางโพก็ได้นะที่วันนี้ก็ยังเปิดอยู่ ตกลง พลเอกกิรพันธ์เพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตกลงมีนโยบายในการให้เปิดบ่อนเสรีหรือเปล่า เพราะขณะนี้บ่อนดอนเมืองเท่าที่ผมทราบวันนี้คนเล่นก็บอกไปเล่นที่บ่อนดอนเมืองบ่อนบางโพในนครบาล นะ หรือยังไงครับท่าน ให้มีการเปิดบ่อนเสรีไหม โรงพักอื่นๆเขาจะได้ไปเอาเป็นตัวอย่าง ผมก็แปลกใจนะ ว่าขนาดประชาชนอย่างพวกเรายังรู้ว่าที่ไหนมีบ่อน แต่ตำรวจพื้นที่ นะ หรือสืบนครบาลไม่รู้ว่ามีบ่อนการพนัน หรือ เนี่ยนนทบุรี ผู้การรู้ ถูกจับ2 ครั้ง ก็ไม่เห็นมีการตั้งกรรมการสอบอย่างใด อันนี้ก็พูดให้ทุกคนฟังว่า มันแปลกนะ หลายอย่างเนี่ยคือ ไม่น่าเชื่อนะ ยุทธจักรนี้ผบ.ตร.ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมีผลงานอะไรเป็นที่ประจักษ์ นะครับ